ท่านใดที่ฝันว่ากระโดดจากที่สูงลงมาที่ต่ำหรือกระโดดข้ามฝั่งน้ำตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์หรือโชคร้ายจากการงานในหน้าที่นับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตกต่าของชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ท่านที่ฝันแบบนี้มั่นทำบุญตักบาสสวดมนต์นั่งสมาธิและงดการเสี่ยงโชคใดๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความฝันนะครับซึ่งคนเรานั้นเมื่อหลับนอนอาจจะมีนิมิตหรือว่าความฝันนะครับมาปรากฏในความฝันในเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมีทั้งคุณและเกิดโทษนะครับจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ บางครั้งความฝันบอกโชคลาภบ,บ้างบอกรางร้ายให้รู้ล่วงหน้าก็มีนะครับซึ่งความฝันนั้นเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับและเชื่อมโยงกับจิตของผู้ฝัน,นครับรวมทั้งมีส่วนเกี่ยวพันกับกรรมด้วยเช่นกันนะครับต้นเหตุของความฝันนั้นแบ่งออกเป็น4ประการด้วยกันนะครับประการแรกนะครับบุรพนิมิตนะครับความฝัน เกิดจากเรื่องราวในอดีตมาปรากฏให้คนนั้นฝันไปมักเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงมามาปรากฏบอกลางหรือโชคลาภต่างๆนะครับในความฝันครับประการที่2จิตนิวรณ์นะครับความฝันเกิดเพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งความฝันอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะ อารมณ์จิตของผู้ฝันนั้นได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่อย่างมากตลอดเวลานะครับทำให้เมื่อหลับไปแล้วก็จะเกิดความฝันในสิ่งนั้นเรื่องนั้นๆนะครับผู้ที่ฝันผู้ที่ฝักใ่อยู่หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับประการที่3ก็คือเทพสังหอนนะครับความฝันเกิดขึ้นเพราะเทวดาบรรโดนหรือบรรดาลนะครับ ความฝันเช่นนี้เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะได้ดนบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไปนะครับเพื่อสําแดงแจ้งเหตุการณ์ล่วงหน้าโดยเฉพาะเรื่องมงคลแต่ถ้าเป็นฝันร้ายเรื่องร้ายก็จะเป็นเหมือนกับการตักเตือนให้ผู้ฝันได้ระมัดระวังภัยต่างๆและหาหนทางป้องกันนะครับประการที่4นะครับธาต โขพระครับความฝันเกิดเพราะกินมากนอนมากจนท้องไส้อืดท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับธาตุไม่ย่อยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทาให้เวลานอนหลับจะหลับไม่สนิทนะครับจึงเกิดฝันไปในเรื่องไร้สาระไม่มีมูลความจริงหรือให้ประโยชน์แต่อย่างใดนะครับในส่วนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การทํานายความฝันนั้นจะนิยมเรียกว่าการแปลความฝันนะครับและการแปลความฝันในทางวิทยาศาสตร์จะต้องทราบบุคลิกและภูมิหลังของผู้ฝันนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆและเหตุการณ์ที่ฝังใจอยู่หรือเพิ่งเกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นสามารถจดบันทึกความฝันไว้ตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันนะครับการแปลฝันอาจจะทํา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางกายและใจของผู้ฝันนั้นได้นะครับแต่เนื่องจากยังมีผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้น้อยนะครับอีกทั้งเป็นงานที่ยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับจึงยังไม่เป็นที่แพร่หลายทําให้ผู้นั้นหรือว่าผู้ฝันนั้นส่วนใหญ่นิยมแปลความฝันแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับเพราะบางเรื่องวิทยศาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้นะครับ และความเชื่อก็ยังคงมีผลกับคนเรามาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับความหมายของความฝันประจําวันนะครับความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียวหากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝัน จะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้นสามารถแบ่งเป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับโดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับวันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใดคนทั่วไปเป็นผู้ใดใช่คนฝันหากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ทุกลาบนั้นได้ตรงวงวานมิตรวันอังคาร ได้เกิดฝันนั้นว่าแน่ได้แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิดฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิดสมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอนฝันวันพฤหัอสอัศจรร์เข้าฝันสู่ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอนฝันวันศุกร์ทุกคลาบจะคราจร นั้นจะย้อนแก่สัตว์ธาตุในเรือนฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผลได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือนในเจ็ดวันฝันมาอย่าแชร์เชือนเร่งรู้เตือนจดจําเป็นตำาราอันนี้ก็เป็นบทกลอนความฝันตั้งแต่อโบราณกาลมานะครับซึ่งความหมาย ตามบทกรอนนี้ก็คือถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่คนส่วนมากหรือผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านายถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ญาติและมิตสหายของผู้ฝันถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ตัวผู้ฝันเองสำหรับช่วงเวลาที่ฝันเกี่ยวกับความแม่นยำต่างๆนะครับฝันเวลากลางวันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเชื่อฝันกลางวันคือความฝันที่ยมถือเป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์อนหนึ่งลาบ เป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหรือค้าขายได้กำไรมากมายอย่างไม่นึกฝันโชคหมายถึงคราวหรือจังหวะซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณ6โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติทําให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริงฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณ4ี่ทุ่มถึงตีสองเป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในระยะเวลา1เดือนหรือ2เดือนแน่ๆฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลาตีสองถึงสว่าง เป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลา3วันหรือไม่เกิน15วันสำหรับอิทธิพลตัวเลขกับความฝันความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือสัตว์หรือกับสิ่งของต่างๆตามตำราทำนายฝันส่วนมากที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลข มักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มากซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจากลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษรสิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มานานหลายชั่วอายุคนแล้วจึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมาก ซึ่งสำหรับความฝันนั้นก็จะบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรืออักขระต่างๆนะครับ